สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับ อ่ามื้อนี้ตอนแรกเย็นๆนะครับ สิพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขของคุณแม่แป้นนะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุด หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ คุณแม่เฮาก็ปล่อยชุดเต็ม นะครับ เอฟ ซี ก็คือสิได้เบิ่งคลิปไปแล้วนะครับ ครับมื้อนี้ เป็นตอนแรกวันที่สามสิบเอ็ดโค้งสุดท้ายท้ายสุดอีหลีนะครับว่าคุณแม่เฮา สิฟันเน้นเป็นตัวใดสิตัดเหลือจักคูนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วปล่อยชุดเต็มไปแล้วนะครับ เอา เอฟ ซี เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮานะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮามาไปตามแนวทางตัวเลขกับคุณแม่แป้นกันเลยครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่
แม่ครับ
แม่ครับ
ะ
ครับ
พาเอฟ
มา
ซี ครับมาตามโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับคุณแม่
ครับตามคำมั่นสัญญาเนาะแม่เนาะ
เออ เออ
ว่าสิให้
อันนี้โค้งสุดท้ายมื้อนี้ล่ะอืม
ชุดตัดคัดเน้นโค้งสุดท้าย
ครับ
ครับ
<laughs> อันเขาบ่เขาขอโทษเด้อ เอฟ ซี ก็ได้
ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณ
ครับ
ครับ
มันก็
สูตรคำนวณเนาะแม่เนาะ
เออตัวใดก็ จะว่ายายเด้อ
ครับ ครับมื้อนี้เป็นตอนแรกของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ พี่น้อง อ่าก็คือ เฮามีนัดหมายกันกับคุณแม่นะครับ ว่าสิปล่อยชุดตัดคัดเน้นให้ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ หวังว่า เอฟ ซี ก็คือสิไปหาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านอยู่ดอกเนาะครับเช้ามื้อเช้าแต่เช้าเนาะเพราะว่าทางช่องเฮา มาเย็นนี้ก็คือสิปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเลยนะครับ เอาแม่งวดก่อนนั่นเฮาปล่อยชุดเต็มไปเนาะแม่เนาะ
เอา ทวน ทวนชุดเต็มก่อนครับ
เออ
ครับอ่าให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
นี่เด้อค่ะชุดเต็ม แต่ว่าบ่ทันแม่นชุดคัด
ครับ
ครับนี่เป็นชุดที่ทั้งเฮาปล่อยคลิปไปนะครับ
อ่า อ่า
เอฟ ซี นะครับ นี่ครับปล่อยคลิปเป็นคลิปแรกนะครับ
เป็นชุดเต็มครับของ
ครับบางใบ
อืม
คุณแม่
เอฟ ซี คือจิ
เอา เอาไว้เบิ่ง
ครับ
ถ้าว่าบ่ซื้อกว่านี้ก็ฟังเบิ่งงวดใหม่อีก
ครับสำหรับผู้มักนะครับก็
อ่าอ่าก็คัดเอา
สามารถจัดได้นะครับคัดเอานะครับ
อืม คัดเอา
สายวิ่งคุณแม่วิ่งไปที่หกกับหนึ่งนี่คือเป็นคลิปแรกเด้อ เอฟ ซี ครับ นี่เป็นชุดเต็มคลิปต่อหวดนะครับ
คลิปต่องวด ชุดเต็มของคุณแม่
แล้วก็มื้อนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้มักชุดเต็มของแม่ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับแล้วก็มื้อนี้คุณแม่สิให้ชุดตัดคัดเน้นก็คือว่า แม่สิฟันให้ตัวใดเน้นไปตัวใดนะครับเอา เอฟ ซี เฮาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่เนาะ
อืมจ้าจ้า
ครับ
เดี๋ยวแม่สิวงให้เนาะ
ครับให้คุณแม่วง
ครับ
อืม
ให้
สำหรับผู้งบหน่อย
แล้วก็สำหรับสายวิ่งสายแลนเฮากับวิ่งหกกับหนึ่งคือเก่าเนาะแม่เนาะ
วิ่งหกกับหนึ่งเลยค่ะ
ครับอ่ารอแอดเขียนจะน้อยเอาคุยกับคุณแม่ไปเด้อเบากุ้งเด้อ
อืม
ครับ เอาคุณแม่ฝันดีป่ะครับงวดนี้
วันนี้แม่บ่ได้ฝันเลยแม่
อ๋อ
บ่ฝันเลยติแม่
บ่บ่ฝันงวดก่อนว่าฝันว่าได้แหวนอยู่งวดนี้
ครับ
คือสิแม่นมื้อแลงสิฝันก็บ่จักบ่บ่
อืมบ่ครับ
ครับ
ทันฝันจักเที่ยเลย
คือว่าคุณแม่ได้จุดธูปขอ เป็นจั่งใดครับเลขธูป
เออ แม่นแม่นอยู่แม่ก็ได้จุดธูปอยู่คืนวันพระใหญ่
โอ
อืม
้
อ่า
คืนวันพระใหญ่
แม่จุดธูปแล้วแม่นบ่แม่
จ้าแม่จุดธูปแล้ว
คุณแม่ก็ได้จุดธูปขอพรครับ
อืม
เอาเบิ่งเลขธูปคุณแม่นำกันครับ
อืม
เอาเบิ่งเลขธูปก่อนนะครับ เอฟ ซีครับ
เบิ่งเลขธูป
เอาเบิ่งเลขถูกเด้อค่ะเด้อถ้ามันแม่นกับผู้ใด
เอาไปพิจารณาครับเป็นตัวเลขแนวทางครับผม
เออผู้ผู้มักกับอืมฟ้าว
สำหรับเลขธูปคุณแม่แป้นครับ
อืม
จุดมือวันพระแม่นบ่แม่
จ้าแม่จุดวันพระใหญ่นั่นล่ะคืนวันพระใหญ่
โอ้วันพระใหญ่ที่ผ่านมาเนาะ
อืม
ครับอ่า
สี่ห้าห้าเนาะ
สี่ห้าห้าเนาะแม่เนาะโอ้เอา
จ้า
เอฟ ซี อยากตัดตัดเบิ่งตัดเลนเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ครับอ่าตัดเลนเบิ่งเด้อครับ เอฟ ซี นะครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่งถ้ามักก็จัดขัดก็ผ่าน
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณ แม่ก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดเลขก็ได้ แต่ว่าแม่คำนวณได้ตัวใดแม่ก็เลยเอาให้
ครับผม
ครับ
มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับเป็นธรรมดาแม่
ครับเป็นธรรมดาของตัวเลขแนวทางครับ
ธรรมดา อืม
คุณแม่งวดนี้มีเลขธูปให้เฮาพร้อมครับสำหรับโค้งสุดท้ายครับ
เห็นกันบ่น้อ เอฟ ซี ครับนี่เป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขของคุณแม่แป้นเฮานะครับเพิ่นจุดธูปมื้อคืนวันพระใหญ่นะครับที่ผ่านมานะครับเด้อสี่ห้าห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าตัดเลนก็สิตัดได้แม่สี่ห้าห้าสี่เนาะ
สี่ห้าห้าสี่กับห้าห้าเท่านั้น
เท่านั้นแล้วห้าห้าเท่านั้นแม่
ครับ
<laughs>
สี่ห้าห้าสี่แล้วก็ห้าห้าเท่านั้นแล้วครับมันเป็นเลข
มีสามตัว
ครับสามตัวเอา เอฟ ซี นี่เป็นแนวทางครับ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ
แคปหน้าจอไว้แล้วบัดนี้นะครับ เอฟ ซี สิให้คุณคุณแม่เฮาเบิ่งก็คือครับเป็นชุดตัดคัดเน้นแล้วนะครับให้ เอฟ ซี นะครับเป็นชุดตัดคัดเน้นว่าแม่เฮาสิวงกลมให้ตัวใดเนี่ยเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาแม่จับโซ่ให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
เอาเบิ่งก่อนเด้อบัดเดี๋ยวแม่แม่สิจั่งสิวงให้เนาะ
ครับเบิ่งก่อนเดี๋ยวแม่สิวงกลมให้ครับเอา
ชุดตัดคัดเน้นๆโค้ง
อืม
นี่ครับ
สุดท้ายท้ายสุดครับ
อืม
คุณแม่วิ่งไปหกกับหนึ่งคือเอาเด้อครับสำหรับสายวิ่งเฮาแล้วก็มีหกเก้านะครับหกเก้าหกศูนย์ห้าเก้าสามหกแล้วก็สองหกหนึ่งห้าแปดหนึ่งหกแปดเลขทั้งเบิดอยู่นี่สิมีอยู่
จ้า แปดชุด
แปดหางแปดคูเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแปดหางแปดคู
กลับบ่คุณแม่นี่
ฮะ
แปดหางนี่กลับบ่
บ่กลับ
บ่กลับครับ
ครับ
ก็แล้วแล้วแต่ เอฟ ซี ว่าสิกลับ
ครับบัน
ครับผมครับเอา
อ่า
ครับผมขอบอกกับเอซี่ว่าอันนี้เหลือแปดหางนี่คุณแม่เฮายังสิตัดให้อีกอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับผู้ใดมักแปดชุดนี่แปดหางนี่แคปหน้าจอไว้สิเอาเบิดก็ได้
อืม
ที่คุณแม่สิวงกลมต่อไปนี่คือวิ่งวงกลมเป็นส่วนตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
มักเป็นการ
ครับผม
แม่แม่มักเป็นส่วนตัว
ส่วนตัว ครับ
เอาครับ
อืมเดี๋ยวแม่แม่
เอา
เอาวงเลยคุณแม่
สิวงให้เด้อเด้อ
ครับ
ครับผม
เอาครับว่าคุณแม่เฮาสิวงให้ตัวใดนะครับ
เก้า
อ่าครับ
ลงไปเลยจ้ะ
ครับ
อืมครับแม่
สี่คู่เน้นๆครับผม
สี่คู่เน้นๆเอา
อันนี้เลยค่ะ เอฟ ซี นี่เบิ่งอืม
เอาครับชัดเจนเด้อครับ คุณแม่เขาวงตัวไหนนะครับแคปหน้าจอไว้น้ำนะครับ เอฟ ซี ครับก็คือสีชัดเจนอยู่เนาะครับแนวทางตัวเลขเนาะครับเพราะว่า ครับเอาครับ คุณแม่เฮาตัดคัดเน้นให้แล้วครับ คุณแม่วงกลมไปที่หกเก้าหกศูนย์ห้าเก้าแล้วก็แปดหนึ่งคือผมบอกเมื่อกี้นี่เนาะครับ คุณแม่เนาะถ้าผู้ใดมักถึงแปดหางกะพิจารณาได้เนาะแม่เนาะ
อืมจัดโลด แต่ว่ามักคัดเอาเบิ่งตัวใดมาจากของมัก
ย้ำนะครับ ครับก็ย้ำว่าเป็นบนล่างเนาะแม่เนาะ
ครับ
จ้า
ครับย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับ เอฟ ซี
ผู้ใดจะกลับก็กลับได้
ครับผู้ใดจะกลับก็กลับได้
อืมว่าบ่มั่นใจก็คือกลับเอา
ครับ
ครับกสิเหลืออยู่สี่หางครับที่คุณแม่วงกลมหกเก้าหกศูนย์ห้าเก้าแปดหนึ่งนี่ครับที่คุณแม่วงกลมหกเก้าหกศูนย์ห้าเก้าแปดหนึ่งที่เหลือบ่แม่นว่าแม่บ่มัก
แม่ก็มักคือกัน
แต่ว่าแม่เน้นครับแม่ก็มักคือกัน แต่ว่าการวงกลมการเน้นมันสิเน้นเบิดบ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่ก็มักคือกัน แม่น
ครับนี่ก็คือแนวทางเด้อ
อ่า
เอฟ ซี ครับถ้ามักกระจัดพี่น้องถ้าขัดใจกระพานคือคุณแม่เฮาเว้านะครับเอาสุดท้ายนี่
อ่า
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้แนวทางตัวเลขของคุณแม่แป้น
แคปหน้าจอเด้อ อืม
ครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณแม่ไปอย่างสูงครับ
จ้า
เอ่อที่แบ่ง
ขอให้เอฟ ซี
ครับ
พากันพิจารณาแล้วคันว่าตัวใดมาก็จัดหนักๆเลยโลด
ครับผม
แม่นครับคุณแม่เอาให้โชคให้มานำกันเนาะครับแม่เนาะ
อืม อ่า ให้โชคให้มานำกันเบิดทุกคนผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็เบิ่งเพิ่นแหน่เด้อ
ครับ ครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแม่เนาะ
อืม พ่อไล่นำโชคบ่
ครับพ่ออ่าช่องวิไลให้โชคครับ
พ่อวิไล วิพ่อวิไลให้โชคแล้วก็บ่าวกุ้งให้โชคเด้อ
ให้โชค ครับ
บ่าวกุ้งพารวยครับชบาพารวยครับผม
ป้าเออป้า เออ
สาวเล่าวผ้า
สี่ช่องนี่ล่ะ
สาวลาวพารวย
รวย ครับ
อ่า
แล้วก็ย้ำเลขทูบเด้อ เอฟ ซี ครับย้ำเลขทูบเอาแม่เดี๋ยวเอาสี่ซะผมว่า
เขียนเลขธูปใส่ว่าทางใต้เนาะ
ลืมเขียนเลขเพียความชัดเจน
อืม
ให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งครับเพียความชัดเจนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่เป็นเพียงแนวทางหามันหมานเนาะแม่เนาะ
จ้าเขียนยาวลงคือยังถูก
ครับ
สี่ห้าห้าลงมา
ครับ
อ้าว
เอาแม่เอาครับเอาให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งเพียงความมั่นใจ
นี่ได้จ้าเลขธูป
ครับ
ครับ
ที่ยายจุดวันพระใหญ่
ครับ
ผ่านมานี่ล่ะ
เลขธูปในกรอบสี่เหลี่ยมนี่ครับ เอฟ ซี ครับของคุณแม่แป้นเฮาเป็นจุดเมื่อวันพระที่ผ่านมานะครับสี่ห้าห้าอ่าเลขสามตัวพี่น้องลองวิ่นเบิงมันก็วิ่นบ่ยากแล้วแม่เนาะมันสี่ห้าห้าสี่เท่านั้น
ครับ
จ้า
แล้วก็ห้าห้าเอาครับแคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟ ซี ครับ เอาครับ สุดท้ายนี้ขอบบุญขอบคุณแม่เด้อครับ
จ้
ที่
ที่
า
แบ่งปันแนวทางครับผม
แบ่งปันแนวทางให้ FC ครับ
ขอให้ FC หายถือถือกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้
ขอกลับ ปังๆเนาะแม่เนาะ
อ
ครับผม
ครับขอบคุณครับแม่
จ้า
ขอบคุณคร
จ้
ครับ
ับ
า
สวัสดีครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายท้ายสุดจากคุณแม่แป้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะครับบางว่า FC ทุกท่านก็คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือพ่อท่านอยู่เนาะครับเนาะครับเอาพิจารณาเบิ่งครับ
อยู่ใต้บาดาลน้ำมันละ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขๆมันๆร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ